เอ่อ หนึ่งกับสองต้องบอกงี้กลุ่มพวกนี้การกายภาพถ้าสมมติเอ่อเป็นโรคแล้วการรักษาจะไม่ทำโครงสร้างที่ผิดปกติมันจะไม่หาย
อืม
สมมติเป็นที่เป็นระดับหนึ่ง
ครับ
มากายภาพมันจะไม่มันจะไม่กลับปกติแต่มันจะคงอยู่ระดับหนึ่งแบบนั้น
อ๋อ
ซึ่งสุนัขก็ไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัด
อาข้อเข่า ผู้ตายข้อเข่าก็ไม่ค่อยดีคุณหมอฟังให้หน่อยนะฮะ
แล้วก็บางบางรายในที่เราเลเซอร์เสร็จแล้วก็อาจจะใช้พวกลูกบอลพวกอะไรพวกนี้เป็นดีไซน์ในการออกกำลังกายให้เขา
เฮ้ยมันเหมือนฟิตเนสเลยอ่ะ
ใช่
คุณหมอเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสด้วยป่ะครับเนี่ย
เป็นด้วยครับส่วนนั้นเป็นด้วยใช่นะก็เลยเอาเอาความรู้ตรงนี้มาทั้งใช้ในคนแล้วก็มาประยุกต์ใช้ในสัตว์ด้วย
เป็นด้วยฮะ อือหือนี่ถ้าถอดเสื้อมาโชว์ซิกแพคเนี่ยโอ้โห สาวมีกรี๊ดอ่ะ
เดี๋ยวจะผิดรายการ
ครับครับอ่ะ
อ่าห้องต่อไปเมื่อกี้ที่เราพูดกันว่าการเดินลู่วิ่งในน้ำเราก็จะมีสองเครื่อง
มา มา อ่า ฮะ ครับ
อันนี้เป็นเครื่องสำหรับสุนัขที่แบบตัวใหญ่ๆพวก golden retriever ลาบราดอร์นะครับก็จะขึ้นไปใส่น้ำไปแล้วเขาก็ข้างในจะมีลู่วิ่งอยู่
โอเค โอเคเห็นสายพานอยู่อืม
อ่า ใช่มีสายพานนะอันนี้เปิดตัวนี้มาให้ดูนะครับ
อืม
อืม
อ่านี่เปิดให้ดูด้วยเลยอ่า
ใช่
ผมแอบยืนฝั่งนี้โอเค
เนี่ยเวลาถ้าสมมติเราเข้ามาเห็นไหมมันก็จะเดินไป
อ่านี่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 เออ ใช
ถามถาม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็คือว่าเวลาที่ที่สัตว์ป่วยลงไปสมมติตอนที่เราเจ็บหัวเข่าอยู่อะ
ครับ
เดินบนบกเวลาเดินก็กระแทก
อ่า
อ่าแต่เดินในน้ำแรงกระแทกจะหายไป
มีน้ำมีน้ำ support
ใช่แรงกระแทกจะหายไป
แล้วมันก็จะช่วยทำให้การฟื้นฟูกล้ามเนื้อเนี่ยมันค่อยๆค่อยๆขึ้นมา
ใช่ ค่อยๆดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อยๆอืม
รวมถึงเรื่องของข้อต่อด้วยอันนี้ถ้าอธิบายกันมันก็จะยาวแต่แต่แต่ง่ายๆก็คือว่าเอ่อข้อต่อมันจะได้รับสารอาหารเพิ่มขึ้นจากการเคลื่อนไหว
ยาวเลย อืม
นะครับ
โอเค
นะ
อ่าเยี่ยม
อืม นะครับ
เรียกว่าอุปกรณ์ครบครันจริงๆ
นะครับใช่
สุดยอดเลย
ก็เรียกว่าถ้าถ้าเกิดว่ามากายภาพที่เราเนี่ยเออมาที่เดียวแล้วจบกระบวนการเลย
อ่า
อ่าไม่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 ต้องไปไม่ต้องไปที่อื่นเลยเพราะเรามี
อ่า
มีตั้งแต่ลดการเจ็บปวดพอฟังก์ชันเริ่มทำงานได้ก็มีออกกำลังกายมีเดินลู่มีว่ายน้ำต่อเลย
ครับ เพราะว่าบางที่มีอันนี้ไม่มีอันนั้น
ใช่ใช่
เฉพาะทางอันนี้ไม่ได้มีนี้ถูกไหมฮะว่าขับรถไปที่นี่แล้วเสร็จปั๊บก็มาที่โน่นไปที่นี่อันนี้มาที่นี่
ใช่ จบเลย
ครบหมด
ใช่
แม่
นะครับ
แจ่มจริงๆ โอเคอ่ะยังไงต่อดีครับ
ครับ
ให้คุณหมอนำดีกว่า
เดี๋ยวเราไป เราไปเพชรไอยเราไป Pet Hotel กับห้องวี
ผมผมไม่รู้จะเรียกคุณหมอหรือเรียกพี่ดีนะโอ้โห
ไอ พี ไหม
ดูจากทรงผมแล้วเนี่ย
เออ
ห้อง วี ไอ พี ก็คือห้องที่เป็นห้องพักใช่ไหมฮะที่ที่เป็นส่วนสูงของโรงแรม
ใช่ใช่ครับ ใช่
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ห้องสัตว์เลี้ยงพิเศษ Exotic Ward แอบดูหน่อยอ่า
ใช่ ตอนนี้ยังไม่มีสัตว์ป่วยแต่ว่าก็คือเราชั้นล่างมันจะเป็น
อันนี้
สัตว์ป่วยวิกฤตอื่นๆที่ไม่เป็นสัตว์ป่วยที่ไม่ติดเชื้อ
ครับ อื
แต่ถ้าติดเชื้อเราก็จะมาแยกอยู่ข้างบนคือมันจะต้องแยกกันเด็ดขาด
ม นี่อันนี้ก็คือ Cat Clinic ที่ได้รางวัล
ใช่อันอยู่ด้านใน
แอบดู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 
นะครับได้เลย
เข้าไปได้ไหมครับ
ได้ครับได้เลย
โอ้โหกลิ่นหอมมาก
ก็จริงๆตรงนี้มันจะจะเป็นเป็นโซนพักคอยโซนพักคอยจะเห็นว่าเอ่อของของคลินิกแมวเนี่ยโซนพักคอยจะกว้างมากจะมีมายาวถึงนี่เลย
สะอาดมาก ฮะ เอามานี่มานี่เร็วมานี่ โอ้โห
นะเพราะว่า ข้อห้ามก็คือเขาห้ามให้ให้แมวอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันจะเครียด สถานที่ต้องกว้างพอ
แม้แต่แมวกับแมว
ใช่ ถ้าแมวที่เขาไม่คุ้นกันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
อ่าเขาก็จะแบบ
เขาก็จะเครียด
เดี๋ยวก็
ใช่
ลบกัน
อยู่ใกล้ๆกันตบกัน
อ่า
นะ
โอเค
ครับ
อ่า
ทีนี้พอพอเข้าไปในห้องตรวจก็จะเห็นว่าต้องเอ่อต้องแยกแล้วก็จะมี
อ่า
ห้องหนึ่งที่มีม่าน เนื่องจากว่าเอ่อเวลาถ้าตรวจตาหรืออะไรเงี้ยต้องกันแสง
อ๋อ
แล้วแล้วดวงไฟจะเห็นว่าต้องต้องเป็นอันอันเนี้ยผมเรียกไม่เรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเออเขามาวัดความเข้มของแสงแล้วแสงมันจะทึมๆหน่อย
เข้ามาเลย อ่า อ่าใช่เนี่ยสังเกตมองมันจะมันจะไม่ได้แบบเปิดมาแล้วจ้าอืม
ใช่ใช่แสงมันจะดูทึมๆหน่อย
ครับครับ
ครับ เฮ้
อืม
นี่อันนี้รางวัลที่เราได้นะครับ
อ่า Certificate of ไอ เอส เอฟ เอ็ม Practice Membership
ใช่ ใช่ ไอ เอส เอส เอ็ม เนี่ยเป็นเป็นองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาแมวของโลก
อืม
อืมอันนี้เขาให้ให้ certificate เรามา
ก็คือเมื่อปีเมื่อปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
อ่า
นะครับ
อืม
ตรงชั้นชั้นเนี้ยตรงมันจะไปมีตรงนี้ห้องประชุมไม่ได้เกี่ยวกับการรักษาแต่ว่า
อ่าครับ
มันก็จะมี เอ็กซเรย์
X-ray
แล้วก็อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์
แยกกัน
เอ็ม อาร์ ไอ ฮะ
เอ็ม อาร์ ไอ เราเราเอ่อ contact กับเอ่อศูนย์ที่เขาทำ เอ็ม อาร์ ไอ โดยเฉพาะอ่าแต่ว่าเวลาทำเนี่ยเราจะมีหมอเราไปทำด้วย
อ๋อโอเค ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งจะจะบอกว่าเครื่องเครื่องอัลตราซาวด์อันเนี้ย
อ่าฮะ
เป็นเครื่องอัลตราซาวด์แบบแบบ โฟร์ ดี
โอ้โหแอบเปิดไฟหน่อย
นะ
โอ้โหนี่มาดูเครื่อง
นะ
นี่นี่เหมือนเหมือนเหมือนของคนเลยเวลาไปตรวจสุขภาพคนนะอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ นะจะเป็นเป็นแบบ โฟร์ ดี ซึ่งซึ่งจริงๆตอนตอนเอามาลงก็ดูว่าโอเวอร์ไปนิดนึงสำหรับโรงพยาบาลสัตว์แต่ว่าจริงๆลูกค้าชอบ
อ่า นี่
อ๋อนี่เป็นโซนสำนักงานแล้วก็มี grooming ใช่ grooming อยู่นี่
grooming grooming ตัดขนอาบน้ำ
แอบดูได้เลย
ไอ้ยาปอม
เออ
อุ้ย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 ตัวนั้นน่ารักจัง อ่า โอ้โหครบจริงๆอ่ามาถึงแล้วนี่คือชั้นที่สี่นะครับเรียกว่าชั้นนี้อ่าคุณหมออธิบายเลย
โอเค ครับ เป็น ตรงนี้เป็น cat hotel
ครับ
ซึ่งเอ่อเราเอาไว้ฝากแบบแมวไม่ป่วยนะก็จะเป็นมีมีห้องแบบห้องใหญ่
อืม
อ่าให้อยู่หรือว่าจะเป็นห้องเล็กที่แบบแบ่งครึ่งแบบนี้ก็ได้
อ๋อนี่คือก็มาฝากเลี้ยง
นะครับ ใช่
ฝากเลี้ยงไว้เออ
ใช่ฝากเลี้ยงนะแล้วก็
แอบแอบแอบเข้าไปดูหน่อยชี้
ได้เลย
โอ้ย
จริงๆจะบอกว่าห้องนี้มันมันมีรายรายละเอียดของมันก็คือว่าเอ่ออุณหภูมิ เพราะว่าห้องนี้เป็นส่วนหนึ่งของไอ้ตัว Cat Friendly ด้วย
เข้ามาที่เย็น
ใช่
เลยฮะ
อุณหภูมิต้องต้องต้องมีการควบคุมตลอด แล้วก็จะเห็นว่าไม่จริง ๆ ไม่มีแอร์ไม่มีอะไรอยู่ในในกรง
อืม
แต่ว่าในข้างบนเนี่ยจะมีพัดลมดูดอากาศคือออกแบบให้อากาศมัน flow ตลอดอืมนะครับ
อื มเพราะว่าคือเย็นแหละแต่ไม่ใช่เอาแอร์ไปเป่าเขา
ใช่ใช่
อ่าเพราะว่าแอร์ไปเป่าเขาเดี๋ยวเขาไม่สบาย
ครับนะ
อืมแล้วในส่วนของที่ว่าเป็นห้องพักที่ว่าเอ่อ
ห้องวี ไอ พี
เหมือนกับว่าเอ่อถ้าเจ้าของกับกับสัตว์เนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อะไรเงี้ยครับเหมือนแอดมิท
มีอยู่สี่ห้อง ใช่ นะครับ มีอยู่สี่ห้อง
สัตว์ แอดมิทก็เจ้าของก็มาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยฮะอืม
ใช่ครับ นะแต่ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก็คือว่าเออ ในในรายที่จะให้เข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นรายที่ อาการดีเพียงพอที่จะอยู่ห่างหมอ
อ่าฮะ
อ่าถ้าแบบอาการวิกฤตแบบเหมือนถ้าในคนอย่าง
อ่า
ซี ซี ยู อย่างเงี้ยเราต้องให้อยู่ใกล้หมอ
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืมแต่ว่าถ้าในถ้าอีกกรณีหนึ่งเช่น
อืม อืม
เอ่อรู้แล้วบอก
อืม
คนเนี้ยน่าจะแบบ เจ้าของมาส่งเขาแหละอ่าวาระสุดท้าย
อ่า ในเคสนั้น
ใช่ก็คือก็ขึ้นมาอยู่ด้วยกัน แล้วถ้าเกิดว่ามีฉุกเฉินคุณหมอเอ่อคุณหมอ
อืม
standby อยู่แล้วก็จะวิ่งขึ้นมาทันทีเพราะว่าเอ่อบนห้องก็จะมีโทรศัพท์ที่เรียกได้ตลอด
เข้าใจ
อ่านะครับ
ไหนเล่านิดนึงนะครับว่ามีเคสไหนที่แบบคุณหมออยากเล่าไหมว่าแบบเออมีอะไรบ้างที่มามีส่วนนั้นเป็นสุนัขถูกไหม
ส่วนมากส่วนมากเป็นสุนัขครับใช่ใช่นะครับ
สุนัขอ่า โอเค
ก็จริงๆจริงๆถามว่ามีมีจะมีเคสที่ที่ประทับใจก็คือว่า
อ่า
เออเป็นเคสที่แบบสุนัขบดเป็นมะเร็งแต่ว่าเป็นสุนัขที่เออเหมือนเป็นสามีภรรยาเลี้ยงเลี้ยงมาอยู่ด้วยกันเลี้ยงก่อนที่จะมีเจ้าตัวเล็กของเขาเองเลี้ยงก่อนที่จะมีลูก
อืม อ่า
แล้วพอเออมาอยู่แล้วเหมือนวาระสุดท้ายอ่ะ
ครับ
ก็มาอยู่ที่เนี่ยสี่ห้าวัน คือรู้แล้วแหละว่าน่าจะวาระสุดท้ายแล้วก็มาอยู่เพื่อส่งเขาแต่ส่งเขาให้แบบสบายที่สุด
อืม อ่า อ่า
ไม่เกิดภาวะฉุกเฉินที่แบบดิ้นทรมานจะได้อยู่ใกล้คุณหมอแล้วก็
อ่า อืม
เหมือนทั้งครอบครัวทั้งทั้งลูกทั้งอะไรก็มาอยู่ด้วยกันหมดเลยอืมแล้วแล้วตอนส่งก็คือ
อืม
ทุกคนเหมือน เหมือน fulfill แล้วได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วอืมประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม
ก็จะมีเคสแบบนี้มาอยู่ด้วยเหมือนกันนะ
โอ้โอเคเยี่ยมเลยฮะอืม
นะ
นี่อ่ะดูบรรยากาศห้อง นี่มีห้องนงห้องน้ำมาพร้อมอืม
ใช่มีห้องน้ำในตัว นะครับ
โอเคอ่าละ ครบถ้วนครบถ้วนอ่านี่นี่แอบเห็นนี่นี่นี่ dental นะครับ
Dental scaling ครับ
scaling นะครับแพ็กเกจขูดหินปูนเรียกว่าที่นี่มีเอ่อทันตเขาเรียกอะไรทันทันตแพทย์สำหรับสุนัขอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่หน่วยทันตกรรมสำหรับสัตว์อ่ามีมีคุณหมอที่เป็นทำด้านช่องปากโดยเฉพาะ
โอเค
อ่า
อ่ะคราวนี้เรามาเสริมมาในเรื่องของห้องผ่าตัดห้องผ่าตัดนะฮะ
ครับ
แล้วอยากจะรู้ว่าอ่าตอนนี้แล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ่อสุนัขนะครับหรือสัตว์ที่มาผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเคสอะไรยังไงเงี้ยครับ
ห้องผ่าตัดทางนี้เลย ครับ ได้เลย
โอ้โห
ครับ
มีดู ห้องผ่าตัดปกติเนี่ยมาแต่ห้องผ่าตัดตอนลูกคลอดเนี่ยนะฮะ
ครับอันนี้จะเป็นโซนเป็นโซนเตรียมตัว
ไม่เคยมาแบบนี้อ่า
เป็นโซนเตรียมตัวสัตว์ป่วยก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดนะครับก็จะมา
ครับเดี๋ยวผมยืนตรงนี้ดีกว่า
มาเอ่อ แทงเส้นให้น้ำเกลือโกนขนอะไรกันบริเวณนี้โซนเนี้ยก็จะเป็นโซนที่ที่เอ่อเป็นโซนไม่สะอาดอ่ะ
ครับ อ่า
อ่านะครับแล้วพอเสร็จเรียบร้อยก็จะห้องผ่าตัดเราแยกเป็นสองห้องห้องนี้จะเป็นห้องที่ทำทันตกรรมคือความความสะอาดก็จะรองลงมา
โอเค อ่า อืม อืม
อ่าแล้วก็จะมีจะเห็นมีสายๆอยู่ด้านใน อันนั้นเป็นสำหรับแบบเอ่อเหมือนทำสอดท่อ
อืมฮึ ครับ
อ่าส่องกล้องเข้าทางเดินอาหาร
อ๋อดูพวกแบบว่าก้อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้อ่า
อ่า ใช่ใช่นะครับอ่า
โอเค แล้วก็ถามต่อนิดครับไอ้เคสที่มาผ่าตัดเยอะๆเนี่ยคือเคสอะไรอย่างเงี้ย
เคสที่ผ่าตัดเยอะๆจริงจริงๆสำหรับที่ที่เนี่ยเคสผ่าตัดมันหลากหลายมากเลยนะก็เป็นไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้อหรือเอ่อหรือว่าเป็นความผิดปกติในทางเดินอาหารนะ
หลากหลาย ครับ
เอ่อ แต่ถ้าสมมติเป็นเป็นในแมวที่ที่เอ่อเราทำกันบ่อยๆที่เนี่ยก็คือว่าเอ่อมันจะมีอย่างถ้าใครเลี้ยงแมวหน้าสั้นคงจะเคยเห็นที่แบบน้องแมวเขาจะมีรูจมูกที่แบบตีบแคบเช่นแมวเปอร์เซียแล้วรูจมูกตีบแคบอ่าอันนั้นน่ะก็จะต้องมาผ่าตัดเปิดรูจมูก
อ่า
อ่าคุณหมอก็จะผ่าแล้วก็กลับบ้านก็ได้ทรงเกาหลีกลับบ้านไปเลย
มันมันเหมือนมันเหมือนกับผ่าตัดเพดานอ่อนของสุนัขไหมครับ
อ่าผ่าตัดเพดานอ่อนของสุนัขมันจะผ่าในในคออ่า
อืม
แล้วบางบางตัวอาจจะมีเปิดปิดจมูกด้วยถ้าเปิดปิดจมูกคืออันเดียวกันอ่าแต่ว่าในแมวอ่ะมันจะเล็กมากเพราะฉะนั้นคุณหมอก็ต้องแบบเป็นหมอที่เชี่ยวชาญระดับหนึ่งอืมนะครับ
อื ม อืมโอเคซึ่งมันก็จะเกิดกับแมวที่หน้าสั้นนั่นแหละ
ใช่ใช่นะครับ
นะครับก็พันธุ์มีพันธุ์สกอตติชโฟล
สกอตติชโฟลด์เปอร์เซียอะไรพวกนี้ใช่นะครับ
เปอร์เซียอะไรอย่างนี้อ๋ออันนี้ก็คือว่าที่เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญ
ใช่
แล้วก็ทำตรงเนี้ยบ่อย
ทำบ่อยเพราะว่า
อ่า
ของเราของเราเนื่องจากคลินิกแมวเนี่ยคิดเอ่อจริงๆเคสแมวของเราเยอะมากเพราะคุณหมอแมวของเราอ่ะเอ่อถ้าเอ่ยชื่อในกลุ่มคนรักแมวหลายๆคนร้องอ๋อเลยอืม
อืม อ๋อ โอเค
นะครับ
แล้วแล้วแล้วคือจริงๆอ่ะผมถามเป็นความรู้แมวที่หน้าพันธุ์หน้าสั้นนะครับต้องทำแบบนี้ทุกตัวไหม
ไม่จำเป็นครับถ้าสมมติเอ่อตัวไหนที่หน้าสั้นแล้วตีบแคบจนจนรบกวนการหายใจ
อ่า
อันนั้นค่อยมาทำ
ก็คืออาจจะมีเสียงคืดคาดคืดคาดอย่างเงี้ยควรทำแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีก็ช่างเขา
ใช่ใช่ อ่า ใช่เพราะจริงๆจริงๆจมูกที่สั้นมันคือความสวยงามของของสายพันธุ์นั้น
ปล่อยเขา อ๋อ
อ่า
โอเคโอเคถามเป็นความรู้ครับในเรื่องของการสังเกตว่าสุนัขหรือแมวเนี่ยที่ตั้งท้องเนี่ยเออ
นะครับ ครับ อืม
มันสังเกตไงครับ
ก็ในในเอาเอาเรื่องพฤติกรรมก่อนนะครับเรื่องพฤติกรรมถ้าเกิดว่าเอ่อเวลาที่เขาตั้งท้องอาจจะเห็นว่าในในช่วง
อืม
period แรกๆ
อืม
จะกินน้อยลงการกินเนี่ยจะค่อนข้างสวิง
ครับ ครับ
การกินช่วงแรกจะน้อยลงแต่ถ้าท้องไปสักประมาณสี่สัปดาห์จะกลายเป็นกินเยอะขึ้นเพราะลูกต้องใช้พลังงานเยอะอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าเกิดว่าเป็นแมวอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
เห็นว่าแมวอยู่ดีๆบางทีจับแทบจะไม่ได้เลยแต่พอท้องมาขี้อ้อนซะงั้น
อืมเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนไป
เออ ใช่พฤติกรรมเปลี่ยนเพราะว่าฮอร์โมนเขาเปลี่ยนอืม
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อการหนีออกจากบ้านลดลงเพราะเพราะไม่เพราะไม่ต้องการไปหาใครแล้ว
อืม อืม อื
นะแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องรูปร่างเรื่องเรื่องเอ่อทางกายภาพเนี่ยก็แน่นอนถ้าเกิดท้องสักประมาณสี่สัปดาห์เป็นต้นไปท้องจะขยาย
ม อ่า อ่าฮะ อ่า
เอ่อเต้านมขยายหัวนมสีเข้มขึ้นเพราะว่าเอ่อฮอร์โมนเปลี่ยนไป
อ่า อ่าอันนี้ทั้งทั้งคู่เลยทั้งสุนัขและทั้งแมวใช่ไหม
นะครับ ใช่ทั้งทั้งสุนัขและแมว
โอเค สุดท้ายแล้วคุณหมอ
ครับ
ที่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้มันมันโรงแรมป่ะครับหรือโรงพยาบาลนะเนี่ย
เราเราตั้งตั้งใจให้ไม่รู้สึกเหมือนโรงพยาบาล
เออ
เออ
บรรยากาศมันเออมันโปร่งโล่งสบายแล้วก็ตกแต่งสวยงามเป็นธรรมชาติมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ ครับ
ก็คือเรียกว่าก็สมแล้วนะครับที่ได้รางวัลนะมันเรียกว่าเป็นอะไร
อ๋อ
Cat
Cat Friendly Clinic
Friendly Host เอ่อ Clinic โอเคอ่ะสุดท้ายอยากให้คุณหมอเอกนะครับฝากอะไรครับถึงแฟนๆของช่อง
ใช่ ครับ
PetsPloy Channel ครับก็ก็ฝากโรงพยาบาลหรือฝากอะไร
อืม โอเคก็เอ่อสำหรับโรงพยาบาลสัตว์สัตวแพทย์สี่ของเราอะนะครับก็เอ่อให้บริการเรียกว่าสำหรับคนรักสัตว์เนี่ยครบวงจรเลยนะครับก็เอ่อทั้งเรื่อง
ครับ
Pet Shop Grooming อะไรพวกนี้เรามีอยู่แล้ว
อืม
เรื่องของการรักษานะเราก็มีคลินิกเฉพาะทางในทุกๆด้านเลยที่ที่ให้บริการไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็งกายภาพบำบัดนะครับนะก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าสำหรับคนรักสัตว์เนี่ยถ้าพามา
ครับ อืม ครับ อืม
จบที่นี่ที่เดียวเลย เราเตรียมพร้อมให้ท่านหมดแล้วอ่านะครับ
โอเค ก็นอกจากสุนัขแมวแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่นั้นมี exotic pet ด้วย
Exotic ก็สามารถพามาได้ใช่
อ่าก็พามาได้พามาที่นี่เรียกว่ามาได้หมดแหละเลี้ยงอะไรก็มาเลย
ใช่ ใช่เลยครับ
นะครับครบวงจรหมดเลยวันนี้
ครับ
ครบถ้วนขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมอเอก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
ขอบคุณนะคร บอ้าวก่อนจะไปวันนี้นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับช่อง PetsPloy Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย เย้
ครับ